สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 26 ตุลาคม 2567 นะครับอยู่กับบาชวีทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับวันเสาร์นี้นะครับก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทำการแข่งขันกันหลายคู่เหมือนกันนะครับโดยเริ่มลงเล่นกันในเวลา 21 นาฬิกาคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันส่วนอีกคู่เนี่ยก็จะต้องมองไปที่แอสตันวิลล่านะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธในขณะที่อีก 2 คู่ที่แข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกานะครับก็จะมีไบรตันที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่จะได้เล่นกับอิปสวิชทาวน์ในขณะที่คู่ 23:30 น.จะเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่จะได้เปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็อย่างที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าโปรแกรมที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็จะเกิดขึ้นในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ 23:30 น.นอกจากนั้นยังมีเกมที่น่าจับตานะครับอีก 2-3 คู่ในคืนวันพรุ่งนี้นั่นก็คือเกมที่เชลซีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งจะแข่งในเวลา 21 นาฬิกานะครับพร้อมกับอีก 2 คู่ก็คือเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเล่นที่บ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสำหรับความพร้อมนะครับก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะลงเล่นกับหงแดงลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับจาก Press Conference ของมิเกล อาร์เตต้าก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะติดตามข่าวอย่างใจจดใจจ่อนะครับว่ามีอัปเดตออกมาแบบไหนยังไงบ้างโดยเฉพาะกับอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักที่เป็นความหวังในการเข้าทำของอาร์เซนอลนะครับอย่างบูเอโยซาก้า มาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในช่วงนี้นักเตะในแผงหลังของอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องขาดหายไปจากการลงสนามนะครับอย่างวิลเลียมซาลิบาโดนแบนเพราะว่าได้รับใบแดงในเกมล่าสุดที่เล่นกับบอร์นมัธลงเล่นกับลิเวอร์พูลไม่ได้แน่นอนนะครับก็ทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางที่ต้องเล่นประสานงานกับกาเบรียล มาโกเยสก็จะมีปัญหามากพอสมควรนะครับเชื่อกันว่าเบนไวท์อาจจะต้องขยับเข้ามารับผิดชอบในตำแหน่งนี้แล้วก็แบ็คขวาเนี่ยจะกลายเป็นนักเตะอย่างโทมัสปาเตนะครับแต่ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยคาลาฟิออรี่ถึงแม้ว่าจะ ได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าด้านในนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูหนักหนามากนักมิเกล อาร์เตต้าอัปเดตใน Press Conference นะครับว่ามีโอกาสลุ้นนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยริคาโด คาลาฟิออรี่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บมาดูหนักเหมือนกันแต่ว่า 2-3 วันหลังจากนั้นเขาก็ลงเล่นได้รอบนี้ก็ต้องลุ้นว่าใน วินาทีสุดท้ายเนี่ยอาร์เตต้าจะ ตัดสินใจยังไงกับสภาพร่างกายของริคาโด คาลาฟิออรี่นะครับในทำนองเดียวกัน นักเตะที่คาดว่าจะได้ลงเล่นแทนถ้าหากว่าคาลาฟิออรี่ไม่ฟิตนะครับก็ต้องมองไปที่ยูเรนทิมเบอร์นะครับซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยอัปเดตว่าทิมเบอร์เนี่ยได้ลงซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยคิดว่าทิมเบอร์เนี่ยจะฟื้นตัวได้เร็วกว่านี้แต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีเวลาที่จะประเมินอีกวัน2วันนะครับก็ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่านักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วในการประกาศชื่อรอบล่าสุดของโรนัลด์คูมันเนี่ยก็ไม่มีชื่อของยูเรนทิมเบอร์นะครับในการติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปทำศึก UEFA Nation League ในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่านักเตะรายนี้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะลงสนามสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะต้องรอถึงกลางเดือนทางผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์ก็ยังไม่มั่นใจในความพร้อมของร่างกายของทิมเบอร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันความจำเป็นที่อาร์เซนอลต้องใช้งานนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายผู้ซึ่งที่จะสามารถมาต่อกรกับระดับโมฮัมเหม็ดซาร่าได้เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเป็น ยูเรนทิมเบอร์นะครับเมื่อเราไม่มีทาเคโรโทมิยาสุไม่มีริคาโดคาลาฟิออรี่ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วระหว่างคาลาฟิออรี่กับทิมเบอร์เนี่ยสภาพร่างกายของใครจะพร้อมมากกว่านะครับในการลงเล่นกับหงแดงลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้เชื่อว่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่จะได้ลงเล่นแต่ว่าถ้าหากว่ามันถึงขั้นเลวร้ายจริงๆทั้งสองคนไม่พร้อมเลยในการลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็อาจจะเป็นหน้าที่ของยาคุบคิวิออนะครับเพราะว่าเชื่อว่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยน่าจะมีปัญหาในการจัดการกับการโต้กลับเร็วของ โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ผองพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลใช้โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าช่วง pre-season เนี่ยเจ้าตัวจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็มาได้รับอาการบาดเจ็บไปก็อาจจะมีความ ไม่ต่อเนื่องเกิดขึ้นได้นะครับแต่ยังไงก็ตามหวังแหละว่าสุดท้ายแล้วยูเรนทิมเบอร์จะสามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับส่วนตัวผม ให้เครดิตทิมเบอร์มากกว่าคาลาฟิออรี่นะครับเรื่องของความแข็งแกร่งถึงแม้ว่าคาลาฟิออรี่เนี่ยจะดูสูงใหญ่แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับคาลาฟิออรี่เองชอบเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกแล้วก็ลงมาไม่ทันหรือบางครั้งลงมาทันก็ยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับมีอยู่บางเกมที่เล่นได้ยอดเยี่ยมแต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นเกมที่เขาโดนคู่แข่งเล่นงานอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับสื่อบางแขนงเนี่ยก็ มองว่าดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างไมล์ลูอิสเกลี่เนี่ยก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าการลงเล่นแทนคาลาฟิออรีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับชัคตาร์โดเนตก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับผ่านบอลสำเร็จ 100% แล้วก็สามารถทำได้ดีในการดวลตัวต่อตัวกับเกมรุกของคู่แข่งอาจจะติดปัญหาที่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่จะสู้ความแพรวๆของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับส่วนบูกาโยซาก้าเนี่ยก็ฝึกซ้อมบนสนามหญ้าได้บ้างแล้วนะครับแล้วก็ดูเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นเขาลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็ต้องดูกันอีกจนนาทีท้ายๆจริงๆเหมือนกันนะครับที่จะตัดสินใจว่าจะให้เขาลงเล่นมากน้อยขนาดไหนส่วนตัวเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นตั้งรับเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ค่อยรอสวนกลับแล้วก็ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความสามารถของบูโยซาก้าถ้าหากว่าเจ้าตัวยังไม่ฟิตเชื่อว่าจะถูกใช้เป็นอาวุธเด็ดในช่วงครึ่งหลังนะครับโดยความน่าสนใจของเกมนี้นะครับถ้าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยเราก็จะทำแต้มขยับขึ้นไปจี้พวกเขาเหลือ1แต้มนะครับแล้วก็จะเป็นชัยชนะนัดที่ 2,000 ของอาร์เซนอลในลีกสูงสุดอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับทีมนะครับทุกครั้งที่เรากลับมาพูดถึงสถิติเกมนัดที่อาร์เซนอลเอาชนะนัดที่ 2,000 ได้ซึ่งถ้ามันเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมรู้สึกมีความภาคภูมิใจนะมากกว่าที่จะเป็นการเอาชนะบอร์นมัธนั่นก็คืออีกแง่มุมหนึ่งนะที่พอจะมองเห็นแง่บวกของการที่เราไม่รีบเอาชนะบอร์นมัธตั้งแต่นัดที่แล้วแต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าชนะบอร์นมัธไปเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับแต่ในเมื่อมันไม่ชนะแล้วเนี่ยเราก็มาหาความภาคภูมิใจจากนัดนี้กันนะครับส่วนผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอดเยี่ยมนะครับภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตนะครับซึ่งนำทีมคว้าชัยชนะมาแล้ว 11 นัดนะครับจาก 12 นัดในทุกรายการของฤดูกาลนี้โดยพวกเขาเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับให้กับ Nottingham Forest ซึ่งเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์รังเหย้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลนัดที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลก็เอาชนะเชลซีไปได้นะครับที่แอนฟิลด์ด้วยสกอร์2-1 ก่อนที่พวกเขาจะบุกไปเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้1-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับโดยสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลใน ฤดูกาลนี้เนี่ยถูกตั้งแง่เหมือนกันนะว่าพวกเขามีความดุดันน้อยลง มีแผนการเล่นที่ให้ความสำคัญกับการไม่เสียประตูเป็นอันดับแรกๆนะครับซึ่งก็ได้ผลพวกเขาเสียไปเพียง3ประตูเท่านั้นเองถือว่าน้อยที่สุดในลีกนะครับในฤดูกาลนี้แต่สิ่งที่เป็นผลตามมาก็คือว่าพวกเขาก็จะทำประตูได้ไม่มากนะครับเมื่อเทียบกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีหรือว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ในขณะที่อาร์เซนอลของเรานะครับโดยส่วนตัวผมก็มองว่าอาร์เตต้าก็เป็นกุนซือที่เน้นความรัดกุมเหมือนกันนะครับหลายนัดที่ผ่านมาก็อาจจะด้วยเราขาดผู้เล่นคนสำคัญในเกมรุกอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับก็เลยทำให้ต้องใช้แท็กติกในการเล่นเกมรับเยอะหน่อยนะครับโต้กลับเร็วเยอะหน่อยใช้ความสามารถจากการเล่นลูกนิ่งบ่อยหน่อยซึ่งก็ได้ผลดีนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งก็อาจจะแอบคิดเหมือนกันว่าเราก็ใช้โอกาสเปลืองเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการทำประตูจากลูกนิ่งนะครับในบางนัดเนี่ยก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับกว่าจะเปลี่ยนเป็นประตูได้ก็มากกว่า10ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นการใช้โอกาสที่เปลืองมากๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยจัดอยู่ในอันดับต้นๆของลีกนะครับถ้าไม่ใช่อันดับ1ก็ไม่น่าจะเกินอันดับ2อันดับ3ถึงยังไงก็ตามนะครับในเกมวันอาทิตย์นี้เนี่ยอาร์เซนอลยังมี สิ่งที่จะพอเป็นกำลังใจทำให้เห็นความเป็นไปได้ถึงการคว้าชัยชนะอยู่เหมือนกันนะครับโดยอย่างแรกเลยเนี่ยอาร์เซนอลแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก่อนลิเวอร์พูลแล้วก็มีโอกาสได้พักนานกว่า1วันนะครับซึ่งเราได้พัก4วันในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้พัก3วันอย่างที่2เนี่ยเราเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเสียงเชียร์เนี่ยน่าจะช่วยได้นะครับอาร์เตต้าเองก็ปลุกเร้าให้แฟนบอลเนี่ยช่วยกันเชียร์เยอะๆหน่อยนะครับในสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าเราน่าจะต้องการเสียงเชียร์มากกว่าปกติในขณะที่การเจอกัน กับลิเวอร์พูลในเกมเหย้าของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ2นัดหลังสุดเราเอาชนะพวกเขามาได้ทั้ง2นัดนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยไม่แพ้ลิเวอร์พูลใน4เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่เจอกันโดยเอาชนะไป2นัดเสมอ2นัดนะครับโดยนักเตะที่เป็น ตัวความหวังในการทำประตูเวลาที่อาร์เซนอลเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ซึ่ง ก็มีส่วนร่วมกับการทำประตูลิเวอร์พูลมากกว่าเวลาที่เขาเล่นกับทีมอื่นๆนะครับในทุกรายการโดยทำได้7ประตูแล้วก็มี2แอสซิสต์นะครับส่วนอีก1คนนะที่ดูจะมีแรงจูงใจสูงมากเป็นพิเศษก็น่าจะหนีไม่พ้นไคฮาแวร์ตที่พกพาสถิติทำประตูในพรีเมียร์ลีก5เกมหลังสุดที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับโดยผู้เล่นอาร์เซนอลเพียงคนเดียวเท่านั้นนะที่ยิงประตูได้ในเกมเหย้าติดต่อกันมากกว่าไคฮาแวร์ตเนี่ยก็คือเธียร์รี่ อองรีนะครับซึ่งทำได้2รอบนะครับรอบแรกเนี่ยก็ยิงติดต่อกันได้6นัดนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถึงสิงหาคม ปี 2000 แล้วก็ทำได้ต่อเนื่องกัน 7 นัดนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมปี 2004 ก็หวังว่าในเกมนี้คายฮาแวร์ตจะสามารถทำสถิติเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลุ้นยิงประตูในเอมิเรตส์สเตเดียมติดต่อการแซงหน้าตำนานอย่างเธียร์ อองรีให้ได้นะครับโดยในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับผู้ตัดสินที่จะลงทำหน้าที่เนี่ยก็น่าสนใจนะครับแอนโทนีเทเลอร์เป็นผู้ตัดสินที่ตัดสินเกมที่อาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลแล้วก็และในครั้งนั้นเนี่ยอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับโดนไล่ออกจากสนามแล้วก็อาร์เซนอลเอาชนะไป3-1 นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคนตัดสินเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปลายเดือนมีนาคมของฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับก็หวังว่าในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินของกรรมการที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อีกแล้วนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ